จางอยู่ไม่ได้สนใจอูฉิงฉวนหลังจากที่มองไปรอบๆห้องครัวแล้วจางอยู่ก็พูดขึ้นด้วยรอยยิ้มวัตถุดิบพวกนี้สดใหม่มีหลายอย่างใช้ทำอาหารได้นี่ช่วยประหยัดเวลาได้มาก เขาเดินไปข้างๆถาดที่เต็มไปด้วยวัตถุดิบและเลือกวัตถุดิบที่ต้องใช้ออกมาหลังจากที่เลือกวัตถุดิบแล้วจางอยู่ก็บอกกับอูฉิงฉวนเอาต้นพริกและดอกชื่อเยี่ยนออกมาสิ ในซอยเล็กๆไม่ห่างจากบ้านเจ้าเมืองมีองครักษ์ชุดดำคนหนึ่งเดินเข้าไปในซอยและเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง เจ้าสำนักกลับมาแล้วองครักษ์ลับผู้นั้นดูตื่นเต้นอย่างมาก ตอนนั้นเองประตูห้องสองห้องก็ถูกเปิดออกพร้อมกัน โจถิงและเฉาสยงรีบเดินออกมาจากห้องและเดินเข้าไปหาองครักษ์ผู้นั้น องครักษ์ชุดดำพูดขึ้นด้วยความเคารพผู้อาวุโสท่านเฉาข้าได้ข่าวมาว่าเจ้าสำนักกลับมาแล้ว โจถิงและเฉาสังต่างมองหน้ากันและเห็นความตื่นเต้นในสายตาอีกฝ่าย เฉาสยงพูดขึ้นด้วยความตื่นเต้นดีหลังจากที่รอมานาน ในที่สุดเจ้าสำนักก็กลับมาแล้วไปที่สำนักคังเฉียงโจถิงตื่นเต้นอย่างมากเขาโบกมือและเดินออกจากบ้านไปทันทีมุ่งหน้าไปยังสำนักคังเฉียง ด้านนอกเมืองทะเลทรายนอป่าด้านนอกหมู่บ้าน ใจกลางป่าที่หนาทึบที่ต้นไม้ต้นหนึ่งชายสองคนนั่งขัดสมาธิอยู่ใต้ร่มไม้รายล้อมไปด้วยคนหลายสิบคนที่ดูผอมแห้งและอิดโรยราวกับว่าไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วที่ต้นไม้นั่นเงียบสงบอย่างมากมันไม่มีเสียงอื่นนอกจากเสียงท้องร้องของคนเหล่านั้นทุกคนต่างก็รอการกลับมาของจางอยู่อยู่ เยี่ยนชิวหลินลั่วและคนอื่นๆต่างก็ได้แต่กัดฟันทนและเฝ้ารอการกลับมาของจางอยู่บอกได้ว่านี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาทนหิวอยู่แบบนี้ได้ โชคดีที่ความยากลำบากนั้นในที่สุดก็จบลง นายท่านเจ้าสำนักกลับมาแล้วด้านนอกนั้นมีสมาชิกพันธมิตรร้อยสำนักคนหนึ่งตะโกนขึ้นด้วยความตื่นเต้น เสียงนี้ส่งต่อมาถึงใต้ต้นไม้ตอนนั้นพลังอันน่ากลัวได้แผ่ออกมาจากใต้ต้นไม้จนทำกิ่งไม้และใบไม้นับไม่ถ้วนกระจายออกมา เยี่ยนชิวลืมตาและลุกขึ้นยืนทันทีเจ้าสำนักข้าเยี่ยนชิวรอเจ้าอยู่ มีแค่สวรรค์เท่านั้นที่รู้ว่าเขาผ่านพ้นวันคืนอันเลวร้ายพวกนี้มาได้ยังไง เขาได้แต่กินผักผลหมากรากไม้ประทังชีวิตเอาเนื่องจากเขามีระดับการบ่มเพาะที่สูงทำให้ร่างกายของเขามีความทนทานมากแต่คนอื่นๆไม่ได้แข็งแกร่งอย่างเขามีหลายคนรวมถึงหลินลั่วที่ต้องอ้วกกับการกินของเหล่านั้นหากจางอยู่กลับมาช้ากว่านี้พวกนั้นคงต้องตายเพราะความทรมาน ในที่สุดจางอยู่ก็กลับมา วันคืนอันเลวร้ายของพวกเขาในที่สุดก็สิ้นสุดลง ข้าเยี่ยนชิวในชีวิตข้าไม่เคยตกต่ำเช่นนี้มาก่อน ตอนนี้ในใจของเยี่ยนชิวเต็มไปด้วยความโกรธแค้นเจ้าสำนักที่เขาไม่เคยเจอหน้ากลับทำให้เขาเกลียดได้ถึงเพียงนี้เจ้าสำนักข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างสาสม เขามองไปที่หลินลั่วและคนอื่นๆก่อนจะพูดขึ้นตามข้ามา แม้ว่าจะเหนื่อยล้าและเจ็บปวดตามร่างกายแต่หลินลั่วและคนอื่นๆก็ไม่กล้าขัดคำสั่งของเยี่ยนชิวพวกเขาทำใจแข็งและเดินตามเยี่ยนชิวมุ่งหน้าไปยังสำนักคังเฉียงแต่ทุกก้าวที่เดินนี้เหมือนกับกินพลังชีวิตพวกเขาอย่างมาก น่าอนาถ ในระดับคนของพันธมิตรร้อยสำนักแล้วพวกเขาไม่เคยต้องตกอยู่ในสภาพที่น่าอับอายแบบนี้มาก่อน จากนอกหมู่บ้านมายังสำนักคังเฉียงพวกเขาต้องใช้เวลาเดินทางกว่าสิบห้านาทีระหว่างทางพวกเขาได้กลิ่นเหม็นเปรี้ยวจากร่างกายของตัวเองซึ่งทำให้คนรอบๆพากันตีตัวออกห่างจากพวกเขาและมองมาที่พวกเขาด้วยสายตารังเกียจ พวกเขาได้แต่อดทนต่อสายตาเหล่านั้นจนเดินทางไปถึงสำนักคังเฉียง โจถิง เมื่อมาถึงประตูสำนักเยี่ยนชิวก็หยุดและคิ้วขมวดทันที เมื่อได้ยินคนเรียกชื่อตนเองโจถิงก็หันกลับมาด้วยความสับสนเจ้าเป็นใครกัน ผมที่ยุ่งและใบหน้าที่มอมแมมพร้อมกับเสื้อผ้าที่ขาดหลุดลุ่ยนั้นทำให้เยี่ยนชิวดูราวกับขอทานเสียงของเขาก็ยังแหบแห้งทำให้โจถิงจำเขาไม่ได้สักพัก แต่โจถิงรับรู้ได้ถึงระดับการบ่มเพาะของอีกฝ่ายจึงทำให้เขาระวังตัวขึ้นมา แปลกจริงๆโจถิงมองไปที่กลุ่มของเยี่ยนชิวด้วยความสงสัยชายคนนี้เป็นใครกัน เยี่ยนชิวสูดหายใจเข้าลึกๆและมองไปที่สำนักคังเฉียงโดยไม่สนใจโจถิง ตอนนี้ในอกเขาเต็มไปด้วยความแค้นหากมีใครหาเรื่องเขาในตอนนี้คงเท่ากับหาที่ตาย เยี่ยนชิวลอยขึ้นไปบนฟ้าและมองไปที่สำนักคังเฉียงก่อนจะตะโกนออกมาจางอยู่ออกมา ตอนที่เขามาที่นี่ตอนแรกนั้นเขายังทำตัวสุภาพแต่ด้วยความลำบากที่เขาเจอมาเขาจึงโยนความผิดทั้งหมดให้กับจางหยู ความแค้นที่แน่นอกนี้ต้องการที่ระบายและจางหยูก็คือเป้าหมายในการระบายความโกรธแค้นนี้